คุณมองชีวิตตัวเองแบบ Internal หรือ External Locus of Control ครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจนะครับว่า Locus of Control คืออะไรครับ ผมมีคำถามง่ายๆ 3 คำถามนะครับนะ อยากให้พี่ๆทุกคนลองตอบคำถามดูครับว่าคุณเลือกข้อ A หรือข้อ B นะครับคำถามที่1นะครับคำถามถามว่าเวลาที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณรู้สึกกับตัวเองว่าอะไรนะครับ ข้อ A ตอบว่าเพราะฉันพยายามและเตรียมตัวมาอย่างดีครับ ส่วนข้อ B ตอบว่าเพราะโชคมันเข้าข้างฉัน คำถามที่2นะครับถามว่าเวลาที่คุณมีปัญหาในการทำงานครับ คุณจะคิดกับตัวเองว่าอะไรนะครับ ข้อ A ฉันควรจะจัดการอารมณ์และสื่อสารให้ดีขึ้นกว่านี้ ส่วนข้อ B ครับเพราะว่าหัวหน้าน่ะไม่เข้าใจฉันเลย ส่วนคำถามข้อที่3นะครับนะถามว่าเวลาที่คุณล้มเหลวในการทำอะไรก็ตาม คุณจะคิดและบอกกับตัวเองว่าอะไรครับ ข้อ A ฉันยังมีจุดที่ต้องพัฒนาอีกมากนะครับ ส่วนข้อ B ครับ เพราะว่าโอกาสไม่ค่อยเข้าข้างฉันเลยครับ และถ้าพี่ๆคนไหนนะครับนะตอบข้อ A มากกว่า 2 ข้อขึ้นไปนะครับ คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนในประเภท Internal Locus of Control ครับ ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า Locus of Control กันครับ ทฤษฎีนี้นะครับนะถูกนำเสนอโดยนักจิตวิทยานะครับ ชื่อว่าจูเลียโรสเตอร์นะครับนะเขาอธิบายคำหนึ่งไว้ครับว่าคนเราเนี่ยมีศูนย์กลางของการควบคุมชีวิตที่แตกต่างกันมากๆครับ โดยเขาแบ่งคนนะครับออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือเป็นแบบ internal locus of control กับ external locus of control ครับ เรามาดูก่อนนะครับนะว่า internal locus of control เนี่ยเขามีความคิดแบบไหนครับ คนที่เป็น internal นะครับเขาจะเชื่อว่าชีวิตของคุณต้องควบคุมด้วยตัวเองเท่านั้นครับ แต่ในส่วนของคนที่เป็นกลุ่มของ external นะครับนะเขาจะเชื่อว่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกครับ และจากที่พี่ๆได้คำตอบมาแล้วนะครับนะลองถามกับตัวเองดูง่าย ๆเลยครับว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาหรือเจอความล้มเหลวในการทำงานทุกอย่างครับ คุณมักจะบอกกับตัวเองว่าอะไร บอกแบบ internal หรือบอกแบบ external ครับ และถ้าเกิดใครนะครับนะยังมองการ control ตัวเองแบบ external อยู่ครับ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับ ที่เราจะเริ่มต้นเปลี่ยนให้มีมุมมองแบบ internal มากขึ้น เพราะคำว่า locus of control เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ตายตัวครับ มันคือมุมมองที่สามารถเริ่มต้นฝึกได้นะครับผม โดยการเริ่มต้นทุกครั้งเนี่ยให้คิดเสมอว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่พอใจเนี่ยมีอะไรที่เราควบคุมได้บ้างครับ ซึ่งปัจจัยภายนอกหลาย ๆ อย่างนะครับ เราอาจจะควบคุมไม่ได้ครับ แต่แน่นอนมีสิ่งหนึ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือ ความคิดครับ การตอบสนอง การวางแผนครับ รวมถึงการเริ่มขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับนะชีวิตเรามันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นเสมอไปครับ ที่เราจะควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองได้นะครับ แต่เราควรจะเชื่อไว้เสมอนะครับนะว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำได้อยู่เสมอนะครับ และสิ่งนั้นน่ะคือเขาเรียกว่า internal locus of control ครับ เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่จะทำให้คุณกลายเป็น next you ของคุณในเวอร์ชันถัดไปครับผมที่ไม่ต้องรอให้ใครนะครับ มาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ แต่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยตัวคุณเองครับผม ก่อนจากกันนะครับนะ ผมอยากให้พี่ๆทุกคนลองคอมเมนต์มาดูครับ ว่าพี่ๆเนี่ยคิดกับตัวเองแบบ internal หรือว่า external มากกว่ากันครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะทำคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ มาให้พี่ๆทุกคนกลายเป็น next you คุณในเวอร์ชันถัดไปไปด้วยกันครับ